สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำรถ Mitsubishi นะครับ Forklift ตัวที่เป็นรุ่นคาซาเดียแบบสั้นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ปรับปรุงจากการเดี่ยมาพอสมควรนะครับ ยอดนิยมเนี่ยจะเป็นพวก 2.5 ตัน 3 ตัน เสาความสูงได้ 4 เมตร 3 เมตร และมีครบหมดนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับจะแสดงผลทั้งน้ำมันเนี่ยจะเป็น 3 ขีดบ่งบอกพลังงานครบหมดเลยนะครับผม ในตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นบล็อกเดิมนะครับที่ได้รับความนิยมคือ SCS ในส่วนของดีเซลนะครับ 3,331 cc
ติดเครื่องเลย
55 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดในวงการแล้วนะครับ
กดคันเร่งเลย
เครื่องดีเซลผ่านยูโร 3 แล้วนะครับไร้ควันนะครับ
สั่งรอเลี้ยวหน่อย
จุดเด่นของรุ่นนี้ทีนึงก็คือเรื่องระบบการเลี้ยวนะครับ เลี้ยวได้ค่อนข้างแคบนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราวิ่งการ test เนี่ยตัวรถจะไม่โยนตัวนะครับ เวลาที่เราหมุนรอบหลักนะครับ ความเร็วในการขับรถค่อนข้างโอเคครับ เนื่องจากกำลังของเครื่องยนต์ค่อนข้างสูงครับ เวลาที่เราวิ่งไต่ทางชัน หรือขึ้นเนินต่างระดับไม่มีผลเลยนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยเราได้ทำการขึ้นแรมป์นะครับที่มีความสูงเทสให้ดูนะครับ รถวิ่งสบายเลยนะครับ ลงปุ๊บ เหยียบกลับขึ้นไปใหม่ ไม่ต้องรอนะครับกำลังเหลือเฟือเลยนะครับ สนใจรถรุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ขอบคุณครับ